ขออนุญาตครับเพียงครับ
ครับ ต่อมาก็จะมานำเสนอ ทางด้าน ตำรวจ ในต่างประเทศนะครับ โดยประเทศแรกที่ผมจะมาพูดถึงก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ครับ โดยข้อแตกต่างที่ชัดเจนผมก็จะมาย่อง่าย ๆนะครับ โดย ตำรวจนั้นก็คือโครงสร้างง่าย ๆ ก็คือของเขาจะไม่ แบ่งเป็นกรมตำรวจครับ เนื่องจากตำรวจจะกระจายเป็นส่วนต่างๆของรัฐ ทำให้ไม่มีการรวมอำนาจอยู่ในส่วนส่วนเดียวครับ แล้วก็การคัดกรองของตำรวจที่ต่างประเทศครับ จะไม่มีโรงเรียนนายตำรวจอะไรอย่างนี้ครับ เป็นการฝึกแค่8 เดือน ฝึกให้ได้งานจริง ๆ ครับ โดย ทางอเมริกาจะไม่มีอธิบดีกรมตำรวจครับ หรือว่าผบ.
ก็
ตร.
จะมีเงินรางวัลนะครับอยู่ที่ 2,000 บาท
ขออนุญาตครับ เสียง ใคร ครับ ขออนุญาต present ต่อครับ จะไม่มีผบ.ตร.ครับ ตำรวจในอเมริกาจะไม่มียศต่างๆ มากมายครับ ไม่ได้มีการทำความเคารพอะไรกันมากมายแบบประเทศไทยครับ มีสูงสุดก็แค่ ชั้นนายร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เหลือจะเป็นชื่อตำแหน่งแทน แบ่งกันเป็นส่วนๆทำงานกันเป็นส่วนๆตำรวจอเมริกันจะไม่มีการโยกย้ายการทำงานข้ามประเทศครับ เนื่องจากการคัดเลือกนั้น จะผ่านคนในชุมชนจริง ๆ การเลือกหัวหน้าตำรวจนั้นก็จะผ่านจากเสียงของประชาชนในชุมชนนั้นจริง ๆ โดยตำรวจที่อเมริกาก็จะ เป็นคนในพื้นที่ชุมชนนั้นๆครับ จะผ่านการคัดเลือกจากคนในพื้นที่ชุมชนนั้นๆ แล้วก็การได้รับเงินเดือนของ ตำรวจในแต่ละรัฐนั้นก็จะมาจากภาษีในชุมชนในแต่ละรัฐนั้นครับทำให้ตำรวจนั้นก็จะรู้สึกว่าต้องทำงานให้คุ้มค่าจ้างครับ ต้องรับผิดชอบต่อคนทั้งเมือง ประเทศ ที่ใช้เงินเดือนมาจาก ภาษีของประชาชนที่เขาต้องคุ้มกันครับ ต่อมาก็จะให้คุณแผ่นน้ำพูดถึงประเทศอังกฤษครับ
ขออนุญาตแผ่นน้ำครับ อยู่ไหมครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
แผ่นน้ำครับ ครับ
ขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าไม่ได้ยิน ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาพูดในส่วนของประเทศอังกฤษครับคือประเทศอังกฤษเนี่ยจะเป็นรัฐเดี่ยวแต่ว่าก็ไม่มีระบบตำรวจแห่งชาติครับ แล้วก็เป็นระบบตำรวจที่ยึดติดอำนาจของความยินยอมของประชาชนเป็นหลักนะครับโดยการจะมีการจัดระบบตำรวจเป็นการถ่วงดุลระหว่างสามฝ่ายคือรัฐบาลองค์กรตำรวจและองค์กร ทั่วๆไปนะครับ โดยการปกครองส่วนท้องถิ่นของตำรวจใน อังกฤษเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆครับคือ ตำรวจเขตพื้นที่นะครับซึ่งเป็นตำรวจส่วนใหญ่ของประเทศแล้วก็โดยแบ่ง พื้นที่ในการดูแลของตำรวจออกเป็น45เขตนะครับซึ่งในที่นี้รวมถึง ลอนดอนด้วยนะครับ แล้วก็หน่วยตำรวจแห่งชาติอย่างเช่นหน่วย อาชญากรรมแห่งชาติอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เป็น อย่างที่3คือตำรวจเบ็ดเตล็ดครับโดยจะมี อำนาจหน้าที่นอกเหนือไปจากตำรวจ2ประเภทที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งนะครับสิ่งที่ตำรวจของอังกฤษเนี่ยแตกต่างไปจากตำรวจในหลายๆประเทศนะครับก็คือ เรื่องโครงสร้างการบริหารการจัดการองค์กรแล้วก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมครับแต่สิ่งที่โดดเด่นก็คือเรื่องปรัชญาวิชาชีพครับ อย่างที่เวลาเราอาจจะเห็นได้ตามข่าวก็เป็นภาพข่าวเนืองของการที่ มีประชาชนนะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ตามรัฐธรรมนูญของ อังกฤษนะครับซึ่งก็จะมีผู้คนจำนวนมากออกมาชุมนุมนะครับแต่ว่า ตำรวจเนี่ยก็ยังมีหน้าที่ให้บริการอำนวยความสะดวกในการที่ประชาชนออกมาชุมนุมด้วยเหมือนกันครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่นะครับก็จะผ่านไปได้ด้วยดีจะมีแค่ส่วนน้อยครับที่เกิดเหตุรุนแรง ซึ่งก็ต้องไปเป็นไปตามกฎหมายอย่างเที่ยงธรรมนะครับซึ่งตำรวจจะไม่มีอำนาจมาตัดสินว่าใครถูกหรือใครผิดหรือว่าจะให้ท้ายกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ จะต้องไปต่อสู้กันในศาลเอาเองครับ แล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตำรวจของอังกฤษเนี่ยเป็นอิสระจากการเมืองกับนักการเมืองครับจะไม่มีการแต่งตั้งโยกย้ายซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ประชาชนในหลายๆประเทศค่อนข้างที่จะ อิจฉาในระดับหนึ่งนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือตำรวจของอังกฤษเนี่ยจะมีฐานะเป็นพลเรือนเป็นพลเรือนครับคือก็คือเป็นพลเมืองของประชาชนทั่วไปก็จะเรียกว่า police constable ส่วน สำหรับหัวหน้าของตำรวจในแต่ละพื้นที่ก็อาจจะเรียกว่า chief stable ซึ่งจะไม่มีการแบ่งยศชั้นที่นายสิบนายร้อยนายพันนายพล ที่บ่งบอก ลำดับตำแหน่งอำนาจคล้ายๆทหารของในแต่ละประเทศครับแล้วก็จะมี การซื้อขายตำแหน่งกันเกิดขึ้นครับ แล้วก็อีกทั้งก็ยังมีตำรวจที่ไม่พกอาวุธ ที่ดูแลการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในท้องที่ นะครับจะเรียกว่าบ๊อบบี้ ซึ่งจะแตกต่างจากหน่วย ของหน่วยปราบยาเสพติดหรือหน่วยสันติบาลหรือหน่วยฉ้อโกงคดีร้ายแรงต่างๆนะครับ ต่อไปเชิญคุณเพียงพูดประเทศต่อไปครับ
ครับสำหรับตำรวจประเทศต่อไปที่จะมาพูดถึงก็คือ ตำรวจประเทศฝรั่งเศสครับ โดยสรุปใจความสำคัญง่ายๆก็คือเหมือนประเทศอเมริกาครับเขาจะไม่รวมอำนาจไว้ที่เดียว ซึ่ง ตำรวจฝรั่งเศสก็จะแบ่งออกเป็นหน่วยงานออกเป็น3ฝ่ายครับตำรวจแห่งชาติฝ่ายพลเรือนสังกัดกระทรวงมหาดไทย ตำรวจแห่งชาติฝ่ายทหารสังกัดกระทรวงกลาโหมครับและอย่างที่3ก็คือ ตำรวจท้องถิ่นฝ่ายพลเรือนครับ ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีนายกเทศมนตรีในแต่ละท้องถิ่นครับ เนื่องจาก มีความคล้ายคลึงของประเทศไทยครับคือตำรวจของฝรั่งเศสก็จะมีอำนาจในการทำการสืบสวนสอบสวนและสรุปสำนวนครับ ซึ่งในระบบที่ประเทศฝรั่งเศสก็จะมีการ ดำเนินไปในทางกฎหมายโดยฝรั่งเศสจะใช้ระบบการไต่สวนครับ เพื่อดำเนินการกระบวนการยุติธรรมโดยพนักงานอัยการจะเป็นผู้กำกับครับ ซึ่งตำรวจก็จะมีหน้าที่ที่จะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานอัยการครับผู้มีอำนาจสั่งดำเนินการสอบสวนและฟ้องคดีอาญาครับ โดยภารกิจใหญ่ๆสมมติ ตำรวจโดยทั่วไปภาพรวมเขาจะมีแบ่งเป็น3ส่วนใช่ไหมครับส่วนแรกก็คือตำรวจแห่งชาติจะทำหน้าที่ดูภาพรวมและโฟกัสไปที่เมืองปารีสครับซึ่งเป็นเมืองใหญ่เนื่องจากเขา เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ โดยตำรวจแต่ละ ประเภทนั้นก็สามารถทำงานด้วยกันได้ครับ ผ่านการระบบที่ แต่งตั้งผู้บังคับบัญชาให้มาทำงานร่วมกันเพียงชั่วคราวครับ ซึ่งจุดเด่นๆนั้นก็จะแสดงให้เห็นว่าตำรวจของต่างประเทศนั้นจะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสหรือสหรัฐนั้นก็จะมีการแบ่งอำนาจกันครับไม่รวมไว้ที่บุคคลคนเดียวหรือ องค์กรองค์กรเดียวครับ แล้วจะให้ความสำคัญไปที่ท้องถิ่น ซึ่งประเทศไทยนั้นอาจจะ ขาดในส่วนนี้อยู่บ้างครับ อย่างอเมริกานั้นก็จะทุกตำรวจทุกนายจะต้องผ่านการเป็นสายตรวจครับ 100% ก่อนที่จะ ดำรงตำแหน่งอื่นๆ ซึ่งการที่เขาได้เป็นสายตรวจนั้นก็จะแสดงให้เห็นว่าเขาได้เข้าหาชุมชนได้พบปะชุมชนและรู้ปัญหาชุมชนอย่างแท้จริงครับ โดย พนักงานสืบสวนหรือว่าพนักงานชั้นแรกนั้นก็จะต้องผ่านการ เข้ารู้ถึงปัญหาชุมชนอย่างแท้จริงแล้วก็ แยกกันไปทำงานในสายงานอื่นๆครับที่ตัวเองมีประสิทธิภาพในด้านนั้น ทำให้สรุปใจความสำคัญง่ายๆว่า ข้อเปรียบเทียบระหว่างแนวทางการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในไทยและต่างประเทศ จะต่างกันโดยที่ประเทศไทยนั้นก็ จะมีการใช้พระพุทธศาสนา มีส่วนประกอบ ส่วนเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยครับ โดยไม่ว่า จะเป็นในไทยหรือต่างประเทศนั้นก็จะล้วนมีจุดมุ่งหมายให้สังคมและชุมชนนั้นอยู่ร่วมกันอย่างเป็นความสุขอย่างมีความสุขครับ เกิดปัญหาอาชญากรรมลดลง โดยส่วนใหญ่ในแนวแต่ละประเทศนั้นจะต้องเป็นไปตามความเหมาะสมกับรูปแบบการปกครองของประเทศนั้นๆครับ ไม่ว่าแต่ละประเทศนั้นก็จะมีข้อดีข้อเสียของตนเองครับ
ครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึงข้อเปรียบเทียบระหว่าง แนวทางการป้องกันและปราบปรามของอาชญากรรมในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ โดยแนวทางการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในไทยและต่างประเทศนะครับ มีจุดมุ่งหมายเหมือนกันก็คือต้องการให้สังคมในชุมชน อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
นักเรียน
เพราะว่า
มันเป็นแรกใครเปิดไมค์อยู่ปิดไมค์ด้วย
อาจารย์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินครับ นักเรียนเปิดทีวีอยู่ไหมหรือว่าไงครับมันมีเสียงแทรกครับ โอเคต่อได้เลยครับ
ครับ คือแนวทางการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในไทยและต่างประเทศนะครับ ก็คือมีจุดมุ่งหมายให้สังคม ในชุมชนอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข เพราะว่า พอปัญหาอาชญากรรมลดลงนะครับ คือมันก็จะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ โดยส่วนใหญ่แนวทางของในไทยและต่างประเทศนั้น จะเป็นตามความ เหมาะสมของรูปแบบการปกครองในประเทศนั้นๆครับ จากการศึกษาจะเห็นได้ว่าเนื่องจากประเทศไทยนั้น พระพุทธศาสนามีส่วนเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคนไทยเป็นอย่างมาก ดังนั้นแนวทางการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมของไทยจึงยึดหลักคุณธรรม โดยใช้หลักคำสอนทางพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมค่านิยมทางสังคม คุณธรรม ตามหลักเบญจศีลเบญจธรรม ลดช่องว่างทางสังคมและเศรษฐกิจ โดยใช้เบญจธรรมหรือคุณธรรม เป็นต้นแบบแนวทางในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในต่างประเทศ โดยใน การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในต่างประเทศนั้น มีทั้งจุดที่เหมือนและแตกต่างกับประเทศไทย เนื่องด้วยรูปแบบการปกครองที่แตกต่างกัน ธรรมเนียมวัฒนธรรมที่ต่างกัน ศาสนาความเชื่อแต่ละพื้นที่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนมีผลต่อรูปแบบแนวทางการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม เช่น ในสหรัฐอเมริกาจะมีการปกครองรูปแบบรัฐ จะเห็นได้ว่าแต่ละรัฐนั้นจะมีตำรวจเป็นของตนเอง แบ่งแยกเป็นแต่ละรัฐ ไม่เหมือนตำรวจของไทยที่เป็นหน่วยงานไม่ได้แบ่งแยกตามพื้นที่ โดยในประเทศฝรั่งเศสมีตำรวจที่เป็นข้าราชการพลเรือนสังกัดโดยตรงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการภายใน ส่วนตำรวจที่มีสถานภาพ ทางทหารสังกัดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการป้องกันประเทศ และในส่วนของประเทศ และในส่วนของตำรวจท้องถิ่นที่เป็นข้า ราชการรัฐพลเรือน นั้นจะขึ้นตรงต่อนายกเทศมนตรีในแต่ละท้องถิ่น แตกต่างจากประเทศไทยที่ตำรวจขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีเป็นต้นครับ
โอเคครับก็สมควรแก่เวลาครับเลยมา1 ถึง 2 นาทีก็ สำหรับกลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับเนื่องจากว่าเวลาไม่เหลือแล้วก็ คลิปที่เตรียมมาสำหรับการสัมภาษณ์ผมก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับอาจารย์เดี๋ยวผมส่ง ตามหลังอีกทีนะครับ
ได้วันนี้นักเรียนทำรูปเล่มเสร็จกันแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
พร้อมส่งรูปเล่มเลยไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเคก็เดี๋ยววันนี้ท้ายตอนเที่ยง เดี๋ยวอาจารย์จะไปรับที่ตึกสวนก็ได้ครับน้องน้องอยู่ที่ไหนที่กองร้อยใช่ไหม
ขอนี้อาจารย์ครับ ไม่มีร้านถ่ายเอกสารครับ
อ๋อแต่มีเป็นไฟล์
พร้อมส่งแค่เป็นไฟล์ครับ
ได้ครับน้องส่งเป็นไฟล์มาแล้วก็ซ้อมส่งคลิปนะครับ มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะก็ก่อนเนี่ยเริ่มสร้างให้หัวหน้าตอนรวมเป็นเข้า Google Doc ก็ได้ Google Drive เหมือนที่เคยทำกันมานะครับจะได้รวม เป็นสองตอนมาเลยทีเดียว นะครับสี่กลุ่มโอเคแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีเวลาให้ประมาณกลุ่มละอาจจะลดเวลาลงมาเหลือกลุ่มละประมาณ20นาทีเพราะตอนนี้เวลาอาจจะไม่พอภายใน2ชั่วโมงเอ้ยตอนเราเรียนสด10โมงเนาะถูกไหมครับ อาจจะลดเวลาเหลือประมาณกลุ่มละ25นาทีนะครับผม แล้วก็โอเคเดี๋ยวอาจารย์มีคอมเมนต์กลุ่มนี้จบยังครับนำเสนอจบยังเลย
จบแล้วครับ
โอเคครับเมื่อกี้อาจารย์มีคำถามตอนแรกก็มีคำถามอยู่แล้วว่าทำไมถึงเลือกอังกฤษอเมริกา แล้วก็ฝรั่งเศสมาขออีกรอบได้ไหมครับมีตัวแทนกลุ่มนำเสนอเมื่อกี้อาจารย์ฟังแล้วมีคำตอบอยู่แล้วในนำเสนอแต่ว่าอยากจะได้คำตอบอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับว่าทำไมนักเรียนถึงเลือก ประเทศสามประเทศนี้มานำเสนอครับ
ครับ ก็ เนื่องจากหลักๆก็คือเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็จะมีอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ผลการประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็อัตราการเกิดอาชญากรรมที่ค่อนข้างน้อยครับ ครับ
โอเคครับแต่ว่าแก้อย่างหนึ่งนะธงชาติอังกฤษผิดนะครับเปลี่ยนรูปด้วยนะครับคราวหน้า
เท่านี้ครับ
เพราะอันนั้นไม่ใช่ธงชาติอังกฤษน่าจะเป็นธงชาติสกอตแลนด์หรือเวลส์นะครับเป็นแค่รัฐหนึ่งในเป็นแค่ ส่วนหนึ่งของอังกฤษต่อมาคำถามอีกคำถามหนึ่งคือ ประเทศไทยมีการรวมอำนาจใช่ไหมและประเทศที่นำเสนอเป็นการกระจายอำนาจโอเคเข้าใจแล้วว่าอย่างนี้ คำถามแรกของในเรื่องนี้คือนักเรียนหาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนว่าแต่ละประเทศเอามาจากไหน อย่างที่สองคือ
ของฝรั่งเศสจะเอามาจากกรมตำรวจฝรั่งเศสครับ
ครับ แล้วอังกฤษกับอเมริกาครับ
เอามาจาก Encyclopedia ของภาษาอังกฤษนะครับแล้วเอามาแปล
ก็คือวิกิพีเดียหรือเปล่า Encyclopedia
สารานุกรมครับของ
โอเค ในความคิดของสองของกลุ่มเนี้ยครับนักเรียนคิดว่าประเทศไทยควรจะ อิงระบบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างการรวมอำนาจหรือกระจายอำนาจอย่างที่นักเรียนก็วิเคราะห์มาแล้วว่าประเทศไทยมีการระบบอุปถัมภ์ระบบศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม ถ้าเกิดอย่างนี้นักเรียนคิดว่าประเทศไทยควรจะมีระบบไหนมาเพื่อพัฒนาให้มีการป้องกันปราบปรามที่ดีขึ้นครับ
ครับสำหรับสารานุกรมเมื่อกี้ชื่อบริตานิก้าครับ ค่อนข้างเชื่อถือได้แล้วก็สำหรับคำตอบข้อนี้ก็ ค่อนข้างชัดเจนว่าอาจจะเป็นการกระจายอำนาจครับเนื่องจาก การกระจายอำนาจแล้วก็แต่งตั้งในชุมชนเองกระจายแบ่งส่วนอำนาจจะไม่เกิดการโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ หมายถึงว่าตำรวจได้อยู่ในชุมชนที่แท้จริงมาจากประชาชนในชุมชนที่แท้จริงครับ
ก็คือเป็น case study ที่เลือกมาแล้วก็คิดว่าน่าจะมาปรับใช้กับประเทศไทยได้ใช่ไหมครับ ได้ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับตอนกลุ่มนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเป็นกลุ่มแรกที่เปิดตัวแล้วก็ตอนแรกอาจารย์คิดว่าจะทำไม่ดีเดี๋ยวเราลองดูรายงานรูปเล่มเนาะว่าเป็นยังไงจะแจ้งอีกครั้งว่าการนำเสนอทั้งหมดรวมเป็น30คะแนนจะแบ่งเป็น2ส่วนคือ20คะแนนคือการนำเสนอในวันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อีก10คะแนนคือคะแนนรูปเล่มนะครับซึ่งกลุ่มนี้ค่อนข้างทำได้ดีมากๆกลุ่มที่เหลือก็ พัฒนาทำตามเพื่อนนะครับผมโอเคครับกลุ่มต่อไปเลยครับเดี๋ยวขอตัวแทนกลุ่มหนึ่งหนึ่งคนครับมีใครเป็นอาสาสมัครได้บ้าง
ครับ
โอเคตึงนะหัวหน้าตอนใช่ไหมเดี๋ยวให้หัวหน้าตอนเป็น timer เนาะจับเวลา25นาทีนะครับแต่ละกลุ่มหลังจากนี้ พอไหมอ่ะไม่พอตอนนี้9โมงแล้วอ่ะ <coughs> 9โมงเหลือ3กลุ่ม ต้องได้กลุ่มละกี่นาทีครับนักเรียน
9 โมงเหลือสามกลุ่ม
ได้20นาทีครับเอาเริ่มเลยครับ กลุ่มที่2ครับ ต่อไปนี้เป็นกลุ่มละ20นาทีนะครับให้หัวหน้าตอนจับเวลานะครับ กลุ่มที่2พอไหมครับ กลุ่มที่2คือสภ.เมืองเพชรบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ